หลังจากไปดูการแสดงขั้นมาแล้ว ตอนนี้ได้เวลาของรอบตอบคำถามของผู้เข้าประกวดดาวเดือนกันแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะว่าผู้เข้าประกวดจะมีไหวพริบในการตอบคำถามยังไงกันบ้าง
จากจากการทำกิจกรรมในรอบเก็บตัวที่ผ่านมา คุณได้อะไรจากกิจกรรมเหล่านั้นบ้าง รอบหนึ่งนะคะ จากกิจกรรมในรอบเก็บตัวที่ผ่านมา คุณได้อะไรจากกิจกรรมเหล่านั้นบ้าง เชิญค่ะ
และที่สำคัญที่สุดที่ฟ้าคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ประทับใจฟ้าไปได้นานที่สุด นั่นก็คือมิตรภาพค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ เอ่อนึกภาพไม่ออกของมิตรภาพระหว่างดาวเดือนนะคะ ในปีนี้ฟ้ารู้สึกเป็นความโชคดีของฟ้ามาก ที่เพื่อนที่เข้าร่วมดาวเดือนของฟ้าทุกคน เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็สามารถเข้ากับทุกคนได้ ฟ้าคิดว่าหลังจากที่เราเสร็จงานดาวเดือนไปแล้ว มิตรภาพของเรายังไม่ได้จบลงแค่นี้ แต่ยังดำเนินต่อไปหลาย ๆ ปี อาจจะตลอดไปเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณจะอธิบายและมีวิธีการปลูกฝังเด็กและเยาวชนอย่างไร ให้รู้จักและเข้าใจกับคำว่าทุจริตคอร์รัปชันได้มากที่สุด
ถ้าเกิดเราอธิบายอะไรที่มันยากเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจนะครับเขาก็จะไม่ฟังเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมยกตัวอย่างว่า คอร์รัปชันกับทุจริตนั้นมันมีผลเสียอย่างไรก็ต้องยกตัวอย่างที่มันใกล้ตัวเด็กครับ อย่างเช่น เด็กสมมติเด็กเดินไปร้านขายขนมเป็นต้น เด็กหยิบสองเด็กเขาไม่รู้ว่าราคาขนมนั้นมันเท่าไหร่ เด็กหยิบเดินมาแล้วก็ต้องบอกว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะหนูควรจะแบบรู้ว่าเนี่ยมันควรจะหยิบให้เหมาะสมกับ ที่เขากำหนดไว้ครับ เราต้องยกตัวอย่างให้ใกล้ตัวเขาไว้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายกตัวอย่างที่มันไกลตัวเขา เด็กก็จะไม่สนใจครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณมีวิธีในการกรองสื่อและข่าวสารในปัจจุบันอย่างไรคะ
การที่เราจะเลือกว่าสื่อประเภทไหนที่เราควรบริโภคหรือว่าสื่อประเภทไหนที่เราแบบไม่ควรที่จะสนใจ เราสามารถจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวของเราเองอะค่ะเราสามารถเลือกสื่อชนิดนั้น เราอาจจะ เขาเรียกว่าเราอาจจะวิเคราะห์ข้อมูลเวลาถ้าเราได้ได้ได้รับสื่อค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน
เราต้องปรับใช้ครับ สังคมออนไลน์เป็นสิ่งที่มีทั้งคุณและโทษ เราต้องรู้และเข้าใจเพื่อปรับใช้มันครับ หากคุณไม่เข้าใจมันจะเกิดโทษแต่ตัวคุณครับ แต่หากคุณเข้าใจคุณจะสามารถนำมาพัฒนาชาติอนาคตของบ้านเมือง และก็นำบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคำถามนะคะ ในการเข้าร่วมการประกวดคุณประทับใจอะไรมากที่สุด
สำหรับดานะคะ ดาประทับใจทุกๆวินาทีค่ะ ที่ดาได้เข้ามาร่วมเก็บตัว ร่วมทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะ สิ่งที่ ดาคิดว่าดาจะเก็บไว้ตลอดไปก็คือมิตรภาพ ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆนะคะดาคิดว่าพี่ๆทีมงานทุกคนค่ะทำให้เกิดงานนี้ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่า
การแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันควรแก้ที่ระบบการทำงานหรือแก้ที่ตัวบุคคล เพราะอะไร
หนูคิดว่าควรแก้ที่บุคคลค่ะ การแก้ที่บุคคลก็คือเหมือนคำถามข้อที่เพื่อนโดนไปนะคะ คือการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆค่ะ การปลูกฝังเด็กให้ไม่ทุจริตคอร์รัปชันพอโตมาในอนาคต เขาก็จะโดนปลูกฝังให้ไม่ทุจริตอะค่ะโตมาเขาจะไม่ทุจริต
ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมีหลากหลายรูปแบบ คุณคิดว่าการทุจริตคอร์รัปชันแบบใดส่งผลกระทบต่อส่วนรวมมากที่สุด
ครับเรื่องปัญหาธุรกิจคอร์รัปชันนะครับ มีหลายประเภท แต่ว่าสำหรับผมแล้ว ที่คิดว่าเป็นประเภทที่สำคัญที่สุดคือ ปัญหาธุรกิจทุจริตของนักการเมืองครับ เพราะว่านักการเมืองเป็นผู้ที่บริหารประเทศครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีบทบาททำให้การเปลี่ยนแปลงทิศทางของประเทศไปทางที่ดีหรือว่าไม่ดีก็ได้ เราควรจะ ทำทุกอย่างอย่างสุจริต ครับผมเพื่อให้ ประเทศไทยไปด้วยดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผู้เข้าประกวดดาวเดือนในปีนี้ สวยหล่อแถมยังฉลาดอีกด้วย เราไปลุ้นพร้อมๆกันค่ะว่าใครจะได้ตำแหน่งดาวเดือนประจำปีนี้ไป
การประกวดเดือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่
ใครคะ ใครคะ
ที่ ศูนย์หนึ่งน้องยูจากคณะนิติศาสตร์ครับ หมายถือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเราด้วย ยู ศูนย์ห้าน้องแนทจาก เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวรับ สายสะพาย จากรุ่นพี่ดาวปีที่แล้ว
เราไปถามความรู้สึกของผู้ที่ได้เป็นดาวเดือนประจำปีนี้ รวมถึงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกันค่ะ ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ แนท ดาวคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ ดาวมหาลัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ ยูน เดือนแห่งคณะนิติศาสตร์ เดือนมหาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
สำหรับตัวแนทนะคะ สิ่งแรกที่ได้มายืนอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็อยากที่จะทำคือ อยากจะทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ แนทอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเรียนเก่งอะไรมาก แต่ว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีของแนทก็คือในเรื่องของการอาจจะเป็นการแต่งตัวการปฏิบัติตัวต่างๆค่ะ เยอะละค่ะ
ก็ ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากมายครับผม แต่ถ้าเกิดเราออกหน้าในฐานะเดือนแห่งมหาลัยก็จะทำตัวเองให้ดีที่สุดครับผม ไม่ให้เสียชื่อในตำแหน่งครับผม
ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆที่คณะที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้แนทมาถึงตรงนี้มาตลอด แล้วก็สุดท้ายก็อยากขอบคุณครอบครัว แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ ให้กำลังใจตัวเองอะค่ะ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครอบครัวและที่สำคัญเลย อยากจะขอบคุณเพื่อนครับผม เพราะว่า ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีเพื่อนของผมเพื่อนทุรพีก็ไม่มีผมวันนี้ครับ เพราะว่าเขาช่วยผมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในการทำพ็อปหรือการช่วยเหลือคิดการแสดงต่างๆนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปายาดา กาญจนิสากรค่ะ ดาวจากคณะนิติศาสตร์ รองดาวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ก็ happy กับผลที่ประกาศไปอะค่ะ ก็กำลังถ่ายรูปกันมีความสุขกันมาก ก็เสียดายกันมากกว่าว่าจบงานไปจะไม่จะได้เจอกันอีกไหมประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็มาชมพวกเราในงานประกวดดาวเดือนในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปถามดาวเดือนปีนี้กันไปแล้ว ไปถามดาวเดือนรุ่นพี่กันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมจิรัตน์ ปัตภีรังสี ชื่อเล่นชื่อโต้งครับ เป็นเดือนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ฟังซัวค่ะสิริพัฒนัทวิมลมงคลพร จากคณะนิติศาสตร์ค่ะ ดาวมหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับสำหรับน้องๆในปีนี้ก็เก่งกันทุกคนมีความสามารถทุกคนเลยครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่งดาวกับเดือนในปีนี้ไปนะครับ
ก็ยินดีด้วยเหมือนกันค่ะ ก็สวยๆหล่อๆกันทั้งสองคนเลยทั้งดาวทั้งเดือนเลย ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยทำหน้าที่ดาวเดือนต่อให้ดีที่สุดนะคะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆกับงาน Freshy Night ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือเป็นกิจกรรมที่เป็นเวทีให้เพื่อนๆได้ออกมาแสดงความสามารถกัน นอกจากนี้ยังเป็นการรวมรุ่นพี่รุ่นน้องให้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีอีกด้วยค่ะ